เนี่ยอายุ
ให้เขาถ่ายรูปเอาอีกแก
เขามีเบอร์โทรศัพท์ด้วยเนาะ
ถ้านางน้อยไม่กินมันก็ได้
ขายปลีกขายส่งโอ้ยกินไม่เป็น
อืม
วันนั้นฉันซื้อยังบอกอยู่ว่าเสียดายมันไม่ได้ขิงในงานยาโมนะไองานยาโม งานไองานไอ
โอลีไม่รู้กินเนี่ย
งานแห่เทียน
อืม อร่อยไหมล่ะ
แกขายลูกเท่าไหร่นี่
ห้าบาทจ้ะ
โอ้อันนั้นซื้อสามลูกยี่สิบ
ไม่เปรี้ยวดอกเจ้า เจ้านี่โอ้ยถ้าลองแม่รวยที่มาขายได้เนาะ
อ๋อยายกินประจำ
อืม
จ้ามาอร่อยขายมาแต่ท่าช่างผมขายมาเป็นสิบปีแล้ว
เนาะ ของแม่รวยขายไม่ได้ดอกมันนะเอาตื่นทีเดียวได้เนาะ
อันนี้เปรี้ยว
อันนี้มีมีแบบเดียวเดียวนี่นี่
จ้า
นี่ โอ้
หมูวุ้นเส้น
นู่นน่ะแตกแล้วอันนู้นอันสุด
อ๋อเป็นไงเลยล่ะมันวิ่ง วิ่งเหมือนกับกระเต็ดเนี่ยกระตัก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 นี่เลย
โอ้โห
เอาวันหนึ่งจะกินมาคอยดูไม่เห็นจักที
เออ
โอ้ยไม่มา
ยายซื้อเท่าไหร่นี่จักลูกงั้นถือซื้อเพื่อด้วยสี่ลูก
เออ
<laughs> เดี๋ยวดูพักเขามาออกมาดูพักเขาอุ้ยชอบขิงชอบชอบชอบนั่นน่ะ
ขอบคุณ
มีทุกอย่างอะ
ฝรั่งน้อยไม่รู้กินมันไม่เคยกิน
มันไม่กินมันไม่กินไม่เป็นอืมแตงกวาฝรั่งกินไม่เป็น
อ๋อฝรั่งอะนะ โอ้ย ไม่เป็นยังไง
แตงกวาแก
ผมเห็นฝรั่งไปซื้อเองเลยในเรียก
ฝรั่งคนนี้ก็กินไม่เป็นเนาะไม่อยากบังคับเขา
เนี่ย อ๋อใช่
ถ้าเขาบอกเขาไม่เอาเราก็ไม่ต้องซื้อให้เขา
ใช่
ขายถึงไหนนี่แก่น
ตลาดท่าช้าง
จากท่าช่างไปถึงไหน
ผมก็ขายจากนี่ไปถึงแต่แต่ต่อตลาดท่าช้างตอนเย็นแค่นั้นเลยจ้ะนะ
ขายจากหนองย่างไป
จ้ะ
ถึงท่าช้าง
ปั๊มปตทจ้ะ
ตลาดทางเนาะไม่เคยเห็น
เขาไปตอน
แล้วก็จอดขายอยู่ท่าช้าง
ใช่จ้ะ
ตอนคำน่ะ
โอเค
ก็อยู่หน้าปั๊มเราเนี่ย
ยายไม่เคยไปเห็นไปเห็นวันนั้นโอ้
หน้าปั๊ม